สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ ช่องที่จะพาคุณเทรดไปด้วยกันอย่างยั่งยืนและปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม เพื่อที่จะดูว่า Price Action ตอนนี้ยังเป็นของฝั่งไหนอยู่ ก่อนที่จะหาจุดเข้าออกออเดอร์และแก้ปัญหาไปด้วยกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่รับชมฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ต่อไปเนาะ แล้วก็ขอย้ำเหมือนเดิมนะครับ ช่องนี้ถูกสร้างมาให้ความรู้ฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นถ้าหากมีบุคคลใดมาแอบอ้างว่ามาจากช่องนี้แล้วมาเรียกเก็บเงินจากพวกทุน จงอย่าโอนเงินให้พวกเขานะครับ อย่าหลงกลเนาะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame week นะครับ สิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วใน time frame week ในอาทิตย์ที่แล้ว time frame week ได้มีการกดตัวลงทำไส้ถูกไหมครับ เคลียร์ถึงไส้นี้ แต่ไม่ถึงแนวรับ จากนั้นก็มีการดึงไส้กลับ ถูกไหมครับ แท่งเทียนได้เปิดแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่า สี่พันสามร้อย จากนั้นกดตัวลงทำไส้แล้วก็ยกตัวขึ้นชน สี่พันสามร้อย แล้วก็เบรกไปทำ all time high แต่จริงๆแล้วมันไม่มันยังไม่ได้ทำ all time high นะครับ แต่ยกตัวขึ้นไปทำไส้อยู่ใกล้ๆ all time high แต่ไม่ชนต้าน แล้วทำไมถึงตรงเป็นถึงต้องเป็นแนวต้านตรงนี้ เพราะ all time high คือจุดที่เมื่อคนไม่มีจุดที่จะ sell แล้วคนก็จะ sell ที่ all time high ถูกไหมครับ ซึ่งพอกราฟยกตัวขึ้นไปไม่ไปชนอไม่ไม่ไปชนต้าน all time high เท่ากับว่าไม่ได้มีการไปล่อ sell ที่ all time high จากนั้นก็ดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง buy ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้ามันไปชนต้านเพื่อล่อให้คน sell แล้ว แล้วมันดึงไส้กลับมาคน sell ก็จะได้กำไร ซึ่งกราฟไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ ก็เลยมีการดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง buy ก่อนที่จะยกตัวขึ้นไปทำ all time high ใหม่ ซึ่งในอาทิตย์หน้าถ้ามันจะยกตัวขึ้นไปทำ all time high ใหม่ ก็คือต้องมีการยกตัวขึ้น จากการที่ยกตัวขึ้นแล้วต้องทำลายไส้ แล้วเบรกไปหาต้าน all time high แล้วจากนั้นก็ต้องยกตัวขึ้นมาชนต้าน สี่พันสี่ร้อย ก่อนที่จะเบรกไปทำ high ทิ้ง high ไส้ไว้แล้วก็ดึงไส้กลับ ซึ่งจะมีอยู่ สอง อย่างที่มันจะเกิดขึ้นคือ ยกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้ทำ high แล้วก็ค่อยดึงไส้กลับในวันสุดท้ายก็คือเป็นวันศุกร์ก็เป็นไปได้ ทีนี้ถ้ามันดึงไส้กลับแล้วมันยังทำลายต้าน สี่พันสี่ร้อย ได้ แท่งถัดไปย่อมาเราก็จะ buy แต่ถ้าหากว่ามีการยกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้ทำ high แล้ว แล้วไม่ถึงอีกต้าน ซึ่งจะเป็นหลัก ห้า หลัก สิบ ก็ได้ถูกไหมครับที่เป็นแนวต้าน หรือ สี่พันห้าร้อย ก็ได้ ถ้ามันมีการดึงไส้กลับมาต่ำกว่า สี่พันสี่ร้อย แล้วทำลายต้านไม่ได้ ทีนี้ลองพิจารณาว่า price action ฝั่ง sell จะถูกสร้างไหม แต่ถ้าหากว่ามันทำลายต้าน สี่พันสี่ร้อย ได้ในอาทิตย์หน้า เปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาไม่ชน สี่พันสี่ร้อย รอ buy ทุกราคานะครับ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นใน time frame week ก็คืออาทิตย์หน้ามีสิทธิ์ที่จะย่อลงมาเคลียร์ก่อนแล้วค่อยทำ high แต่ถ้าหากว่ามีการยกตัวขึ้นทำไส้ก่อนเลยเบรกไปก่อนเลย แล้วไม่ทำ low ไส้นะ ระวังอย่างหนึ่งคือระวังการ follow buy เพราะว่าถ้ามันไม่ทำ low ไส้ทิ้งไว้ แล้ววันศุกร์มันมีการดึงไส้กลับเท่ากับว่ามันจะดึงไส้กลับหมดแท่งเพื่อมาทำ low ไส้ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังไว้นะครับ ส่วนใน time frame day time frame day นะครับ ในวันพฤหัสที่ผ่านมาวันพฤหัสเนี่ย time frame day ได้มีการยกตัวขึ้นไปทำ high ถูกไหม กดตัวลงมาทำไส้แล้วก็ยกตัวขึ้นไปทำ high แต่ไม่ถึงต้าน กดตัวลงทำไส้ไม่ถึงรับ เท่ากับว่ามีการเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ถึงรับ ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ไม่ถึงต้าน จากนั้นก็ดึงไส้กลับมาปิดที่ตรงกลาง เท่ากับว่าตอนนี้ time frame day จริงๆแล้วมันก็คือการสร้างสามเหลี่ยม sideway ของตัวมันเอง แล้วก็การที่มันไม่ผ่านสามเหลี่ยมเล็กๆที่มันสร้างทิ้งไว้มาก่อนหน้านี้ พอยกตัวขึ้นทำไส้ก็ดึงไส้กลับมาปิดอยู่ในกรอบ แล้วแท่งเมื่อวานก็เหมือนกัน กดตัวลงทำ low ยกตัวขึ้นทำ high ก็ยังไม่ผ่านกรอบ ยังดึงไส้กลับมาปิดแท่งเทียนอยู่ในกรอบสามเหลี่ยม เท่ากับว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เบรกกรอบสามเหลี่ยมได้สมบูรณ์ถูกไหมครับ มันจะเบรกสมบูรณ์แล้วสร้างเนื้อเทียนได้สำเร็จก็ต่อเมื่อมันยกตัวขึ้นชนต้าน ถูกไหมชนต้านนี้ในอาทิตย์หน้า ผ่านไส้นี้ หรือถ้าเป็นไปได้ถ้ามันผ่านไส้นี้ไปได้ด้วย มันก็จะยกตัวขึ้นไปชนต้าน all time high แล้วทำ high ในที่สุด ทีนี้สิ่งที่เราต้องการให้มันทำคือมันต้องมีการยกตัวขึ้นไปชนต้าน ไม่ว่าจะเป็นไส้นี้ ไม่ว่าจะเป็นไส้นี้ หรือเป็นไส้ all time high ก็ได้ แล้วต้องทำลายต้านให้ได้ เพราะว่าสองแท่งที่ผ่านมายังทำลายต้านอะไรไม่ได้เลย ได้มีการยกตัวขึ้นทำไส้กดตัวลงทำไส้แล้วปิดเป็น doji ทั้งสองแท่ง แล้วแท่งเมื่อวานก็ยกตัวขึ้นทำไส้แล้วก็ไม่สามารถผ่านไส้ของแท่งก่อนหน้า กดตัวลงทำไส้ก็ไม่สามารถที่จะผ่านไส้ของแท่งก่อนหน้า เท่ากับว่า กดตัวลงไม่ได้มีการล่อ buy ในจุดสำคัญ ยกตัวขึ้นไม่ได้มีการล่อ sell ในจุดสำคัญ เท่ากับว่ามันก็ยังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมวิ่ง sideway อยู่แล้วไม่ไปไหน แต่อาทิตย์หน้ามีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงทำไส้ แล้วทุบลงก็ได้ หรือกดตัวลงทำไส้ดึงไส้กลับแล้วเบรกขึ้นไปทำ high ได้ทั้งคู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคือย่อตัวลงไม่ชน สี่พันสามร้อย เท่ากับว่า กราฟอาจจะไม่กลับมาล่อ buy ที่ สี่พันสามร้อย แล้วก็เป็นได้ ซึ่งถ้าอาทิตย์หน้ากดตัวลงมาไม่ยอมชน สี่พันสามร้อย ไม่ยอมทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้า ตรงนี้จะเป็นสัญญาณบอกแล้วว่าเราสามารถที่จะ buy ได้ เพราะว่าตราบใดที่กราฟมันไม่ล่อ buy เราสามารถที่จะ buy ได้นะครับ อันนี้คือสำหรับ time frame day เนาะ ซึ่ง พี เอ ใน time frame day ตอนนี้ยังมองว่าเป็นของฝั่ง buy อยู่ เพราะ price action ฝั่ง sell ยังไม่ได้ถูกสร้าง ถูกไหมครับ จริงๆแล้วตั้งแต่แท่งนี้มันก็ถูกสร้างแล้ว แต่สิ่งที่เราเห็นคือมันได้มีการยกตัวขึ้นไปชนต้าน เท่ากับว่ามันก็ยังพยายามล่อ buy ล่อ sell อยู่ sideway อยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่ price action ฝั่ง sell price action ฝั่ง sell ต้องเกิดขึ้นอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้า เท่ากับว่าต้องอย่างน้อยสุดยกตัวขึ้นไปชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน จากนั้นสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell กดตัวลงมาชนรับ แบบนั้นเราถึงจะเรียกว่าจะเรียกว่าเป็น price action ฝั่ง sell นะครับ อันนี้คือเรามาดูมุมมองใน time frame เอช โฟร์ ด้วย สิ่งที่ได้เกิดขึ้นใน time frame เอช โฟร์ ก่อนที่มันจะ break ไปทำ high เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาถูกไหมครับ จากข่าวที่มันเป็นตัววิ่งถูกไหม ได้มีการย่อลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ก่อน จากการกดตัวลงมาชนรับหนึ่งรับ ย่อลงมาหนึ่งไส้ แต่ไม่ถึงอีกรับ เคลียร์ volume ฝั่ง buy เสร็จ ไม่ได้ล่อ buy เพิ่มจากนั้นดึงไส้กลับ ก่อนที่จะเปิดแท่งใหม่มาถูกไหมครับ ดึงไส้กลับยกตัวขึ้นเป็นแท่งเขียว สร้าง พี เอ buy เปิดแท่งใหม่มาก็เลยมีการเบรกขึ้นไปทำ high แต่ไม่ถึงต้าน all time high ถูกไหมครับ จากนั้นทิ้งคน buy ไว้ข้างบนจากการ follow buy แล้วก็ไล่ buy แล้วดึงไส้กลับหมดแท่งแล้วกดตัวลงเป็นการ sideway ลง ก่อนที่จะ sideway ลงมาแล้วมาทุบอยู่ตรงนี้ แล้วก็สร้าง พี เอ buy ใหม่ ถูกไหมครับ แล้ว พี เอ buy เนี้ยสร้างสำเร็จ จริงๆแล้วสร้างสำเร็จไหมไม่สำเร็จเพราะมันติดไส้ แต่ก็สามารถที่จะสร้างสมบูรณ์ได้จากการที่สร้าง พี เอ buy ก่อน ยกตัวขึ้นทำไส้ดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง buy จากนั้นเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้น ถูกไหมครับทำ high ไส้ แต่ก็ยังไม่ชนต้าน ก่อนที่จะเปิดแท่งใหม่มาหลอกคน buy ทีหนึ่งด้วยการทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ถึงรับ ไม่มาล่อ buy แต่ได้เคลียร์ volume ฝั่ง buy ที่ follow buy มาแล้ว จากนั้นดึงไส้กลับยกตัวขึ้นเบรกชนต้านหนึ่ง ชนต้านสอง ชนไส้สาม เท่ากับมีการล่อ sell ไว้แล้ว พอล่อ sell เสร็จปุ๊บยกตัวขึ้นดึงไส้เคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วคน sell ได้มีการโดน เอส แอล ก็เลยดึงไส้กลับแล้วกดตัวลง ตอนนี้กราฟชัดเจนมากเลยนะว่ามันพยายามที่จะสร้างแนวรับสูงขึ้น ถูกไหมครับ แนวรับสูงขึ้นจากตรงนี้ แนวรับสูงขึ้นจากตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ มีการปรับฐานราคาอยู่เรื่อยๆ แต่ในการปรับฐานราคาก็มีการล่อ buy มาเรื่อยๆ เพื่อมาเคลียร์ พยายามที่จะไม่ให้คน buy ตามขึ้นไป เพราะว่าตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย ถ้ากราฟมันจะยกตัวขึ้นชน all time high จริงอ่ะ มันจะต้องไม่มีคน buy ซึ่งมันยังมีคนที่ follow buy มาเรื่อยๆ อยู่กราฟถึงดึงไส้กลับได้แรงขนาดนี้ เพราะเห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นไป สามสี่ พันจุด แล้วก็ดึงไส้กลับ สามสี่ พันจุด เช่นเดียวกัน ซึ่งตอนนี้กราฟถ้าเกิดว่ามันจะเบรกต่อไปได้ มันจะต้องกดดันยังไงก็ได้ให้คน buy ไม่กล้าที่จะเข้า buy เพราะว่าทุกคนเชื่อว่ากราฟจะขึ้น พอทุกคนเชื่อว่ากราฟจะขึ้น ทุกคนจะรอที่จะ buy ในจุดที่มัน buy ได้ ไม่ว่าจะเป็นแนวรับแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นแนวรับแบบนี้ ซึ่งเป็นจุดกลับตัว หรือไม่ว่าจะเป็นแนวรับ สี่พันสามร้อย แนวรับใน time frame ใหญ่ แนวรับใน time frame ที่เล็กลงก็มีคน buy เพราะว่าคาดหวังว่ากราฟมันจะขึ้น แต่สิ่งที่มันจะทำคือก่อนที่มันจะขึ้นมันจะต้องมีการเคลียร์ละเอียดสักหนึ่งรอบ แปลว่าโซนเนี้ยทั้งหมดอะเราจะไม่มองฝั่ง buy แล้ว เพราะอะไร ถ้ามันมีการกดตัวลงมา แล้วมันต้องการเคลียร์ละเอียดถูกไหมครับ หรือเคลียร์ลึก เท่ากับว่าแนวรับตรงนี้ก็จะถูกล่อ หนึ่ง เห็นไหมหนึ่งรับ สองรับ สามรับ สี่ ห้ารับ สี่พันสามร้อย คือรับที่หก แล้วถ้ามันเคลียร์ละเอียดก็แปลว่ามันก็ต้องกดตัวลงมารับที่เจ็ด แต่ไม่ทะลุกรอบสามเหลี่ยม เท่ากับว่ามีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาทำไส้ low ถึงแถวๆนี้ แล้วไม้ buy เราก็จะต้องอยู่ที่ตรงไหน ไม้ buy เราก็จะต้องอยู่ที่ไส้นี้ ก่อนที่จะถึงรับนี้ หลังจากที่คนอื่นเขาโดนล่อ buy มาแล้ว หกถึงเจ็ด รับนะครับ เราก็จะมา buy ที่ตรงนี้ก่อนที่จะถึงรับนี้ ซึ่งถ้ามันชนรับนี้หรือไม่ชนก็ช่าง แล้วมันมีการดึงไส้กลับ เคลียร์ volume ฝั่ง buy เสร็จแล้ว แล้วจากนั้นมันสร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy อยู่ในโซนสามเหลี่ยมตรงนี้ได้ แล้วก็มีการยกตัวขึ้นชนต้านได้ ทีนี้แหละไม้ buy เราก็จะปลอดภัยสามารถที่จะถือ run trend ได้ แล้วก็ให้มันไปชน all time high ได้ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ได้มีการกดตัวลงมาก่อน แล้วมีการบินขึ้นไปเลย ก็ปล่อยให้มันยกตัวขึ้นไปทำ all time high ก่อน จากนั้นมันทำลายต้าน all time high ได้ทำลายต้าน สี่พันสี่ร้อย ได้ ย่อลงมาในแท่งใหม่ไม่ถึงรับเราถึงจะ buy นะครับเนาะสำหรับ เอช โฟร์ ก็ประมาณนี้ เอช วัน เอช วัน เราก็ยังมองว่ามันคือคือ พี เอ buy อยู่ ถูกไหม แต่ เอช วัน อ่ะ พี เอ buy มันอยู่ตรงนี้ แต่ พี เอ sell ก็ได้ถูกสร้างเอาไว้ล่อ sell ในอนาคต แปลว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดปรับฐานราคาของ พี เอ buy ก็ได้ ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าตรงนี้ในอาทิตย์หน้ามีการเปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาทำไส้แล้วยกตัวขึ้นชนต้าน แล้วตรงนี้คือจุดกลับตัวของ time frame เอช วัน เมื่อไหร่ เท่ากับว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่มันจะเป็นตัวส่งราคาให้ขึ้นไปชนต้านตรงนี้ ให้ขึ้นไปชนต้านตรงนี้ แล้วก็เบรกไปทำ high ได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาหาจุดออกออเดอร์ และแก้ปัญหาไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ